สรุปวิธีการเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับใครมี plan ที่จะไปเที่ยวเหนือปลายปีนี้นะครับมารับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์นะครับมีวิธียังไงกันบ้างมาดูกันครับสำหรับโครงการนี้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถได้รับสิทธิ์ส่วนลดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโดยรับได้สูงสุดเนี่ย สี่ร้อย บาทนะครับใช้กับที่พักร้านอาหารหรือผู้สถานประกอบการที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้โดยจะเริ่มเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ครับสำหรับขั้นตอนการรับสิทธิ์นะครับตามขั้นตอนตามภาพนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับสามารถไปรับสิทธิ์ได้นะครับก็คือจะต้องเข้าพักที่โรงแรมหรือว่าที่พักที่เขาเข้าร่วมโครงการนะครับมันจะมีป้าย คิว อาร์ Code ที่ออกโดยททท.เนี่ยให้เราสแกน คิว อาร์ Code ไปครับโดยสแกน คิว อาร์ Code ณโรงแรมหรือว่าที่พักนั้นๆนะครับสแกนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะรับรหัส โอ ที พี เป็นการยืนยันตัวตนครับและกดรับสิทธิ์ส่วนลดนะครับกดแล้วปุ๊บหน้าจอจะแสดงผลการลงทะเบียนรับสิทธิ์กับพนักงานครับและจากนั้นก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะครับส่งเข้ามาแจ้งเรื่องของส่วนลดที่เราจะได้รวมถึงระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ครับเมื่อนักท่องเที่ยวได้รับสิทธิ์ส่วนลดแล้วนะครับจะต้องใช้ภายในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่า สาม วันเท่านั้นหากไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยเนี่ยสิทธิ์นี้จะถูกริบคืนนะครับและท่านก็จะไม่สามารถสมัครใหม่ได้อีกรวมไปถึงตลอดทั้งโครงการนี้จะสมัครใช้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับทีนี้พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยจะใช้สิทธิ์ตัวนี้ทำยังไงนะครับขั้นตอนแรกครับให้เราไปสแกนป้าย คิว อาร์ Code นะครับกับสถานประกอบการพวกที่พักร้านอาหารร้านคาเฟ่ที่เขาเข้าร่วมโครงการเนี่ยโดยสามารถดูได้ที่โลโก้แอ่วเหนือคนละครึ่งครับพอสแกนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเป็นเบอร์ที่เราใช้ลงทะเบียนไปเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรากรอกยอดใช้จ่ายตามจริงที่เราใช้นะครับสมมุติว่าเราไปซื้อร้านกาแฟเนี่ยราคา หนึ่งร้อย บาทกับร้านที่เขาเข้าร่วมโครงการครับเราก็จะได้สิทธิ์นะครับส่วนลด ห้าสิบ บาทเท่ากับว่าเราจ่ายเองแค่ ห้าสิบ บาทครับเสร็จเรียบร้อยกรอกเงินที่ใช้จ่ายตามจริงปุ๊บนะครับก็กดยืนยันการใช้สิทธิ์แล้วก็กดปุ่มใช้สิทธิ์ส่วนลดครับหลังจากจ่ายเงินแล้วนะครับผมก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ร้านค้าที่เราใช้สิทธิ์เนี่ยถ่ายภาพร่วมกับหน้าจอนี้เนี่ยคู่กับใบเสร็จของเราครับจากนั้น เอส เอ็ม เอส จะส่งเข้ามาในมือถือของเราจะแจ้งยอดคงเหลือว่าส่วนลดของเราเหลือเท่าไหร่แล้วก็ใช้จ่ายได้จนถึงเท่าไหร่นะครับโดยส่วนลด สี่ร้อย บาทเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกๆสถานประกอบการที่เขาเข้าร่วมโครงการในระยะเวลา สาม วันหรือว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับแต่ว่าจะใช้กับสถานประกอบการที่ซ้ำกันเนี่ยไม่ได้นะครับนอกจากนี้เขาก็สงวนสิทธิ์นะครับในส่วนของส่วนลดเนี่ยหนึ่งท่านต่อหนึ่งใบเสร็จรวมไปถึงสิทธิ์ส่วนลดเนี่ยไม่สามารถเอามารวมกันแล้วมาใช้จ่ายได้นะครับโดยแอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับสามารถใช้ได้กับพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือดังต่อไปนี้นะครับใช้ได้กับในพื้นที่ของกำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่ตากนครสวรรค์น่านพะเยาพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนสุโขทัยอุตรดิตถ์และก็อุทัยธานีนะครับโดยเราสามารถดูร้านต่างๆที่เขาเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งได้ที่เว็บไซต์แอ่วเหนือคนละครึ่ง ดอท คอม ครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขบอกครับ